จับตาความสัมพันธ์ของพิมพ์มาดากับเชฟฟาง unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันก็มีภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นกัน 3 คนพ่อแม่ลูกอยู่เป็นประจำสำหรับพิมพ์มาดา บริรักษ์สุภกรกับเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศที่ก่อนหน้านี้ดูไปได้สวยแล้วค่ะ แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยเล็กน้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะดังนั้นแฟนเพจเจ๊มอย108ออกมาโพสต์ข้อความว่าทั้งสองนั้นไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมกันแล้วแหละค่ะ โดยระบุเอาไว้ว่าคบกันไม่จำเป็นจะต้องตาม IG กันไม่ต้องลงรูปคู่อวดใครก็ได้ อย่างไรก็ตามความจริงก็มีแค่2คนเท่านั้นที่จะรู้ล่ะค่ะ คงต้องรอติดตามกันเองว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ